ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ขอหารือสภาผู้แทนราษฎรดังนี้ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ดิฉันได้ทราบว่าขณะนี้มีพนักงานฝ่ายรักษาความสะอาดติดเชื้อโควิดหลายราย ไม่มีผู้ปฏิบัติหน้าที่ เกิดปัญหาขยะหมักหมมล้นถังเป็นจำนวนมาก ด้วยสาเหตุนี้ค่ะ อาจนำมาซึ่งปัญหาด้านสาธารณสุข การแพร่ระบาดของเชื้อโรค เนื่องจากขณะนี้มีการรักษาตัวผู้ป่วยติดเชื้อโควิดด้วยระบบ Home Isolation ที่ให้พี่น้องที่ติดเชื้อรักษาตนเองที่บ้าน อาจมีการปะปนของขยะติดเชื้อได้ ดิฉันจึงขอประสานให้กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ได้ดูแลพนักงานฝ่ายรักษา ให้ปลอดภัยกทม.ต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันตนเองให้พนักงานอย่างเพียงพอ และเพิ่มจำนวนพนักงานเพื่อทดแทนผู้ที่ติดเชื้อ ให้สามารถทำงานด้านการรักษาความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่อาจเกิดขึ้นมากขึ้นได้ค่ะ เรื่องที่2ค่ะท่านประธานคะปัญหาด้านแรงงานต่างด้าวที่ยังไม่ได้รับการตรวจเชื้อโควิด อาจมีสาเหตุเป็นสาเหตุที่จะเกิดระบาดคลัสเตอร์ใหญ่ในกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นอีกนะคะ ตอนนี้ต้องเพิ่มจุดตรวจเชื้อโดยอนุโลมให้แรงงานต่างด้าวสามารถที่จะเข้ารับการตรวจได้ค่ะ และเมื่อวานนี้นะคะ เรื่องสุดท้ายค่ะท่านประธานคะดิฉันและนางสาวจิราพรได้เป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทย รับหนังสือจากกลุ่มแฮร์แชร์ช่างทำผมเสริมสวยไทยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกลุ่มแท็กซี่ กลุ่มพี่น้องร้านสปา กลุ่มร้านค้ารายย่อยต่างๆ ได้ให้พรรคเพื่อไทยค่ะ เป็นตัวแทนในการเรียกร้องให้รัฐและสบคได้ออกมาตรการในการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนพี่น้องช่างตัดผมเหล่านี้นะคะ ต้องการเพียงแค่ให้เปิดร้านได้ค่ะ เพื่อที่เขาจะมีรายได้และสามารถที่จะเลี้ยงตนเองต่อไป ดิฉันต้องให้รัฐบาลรวมถึงสบคได้เร่งดำเนินการด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน